誰も崩せない築き上げたバリケード固く閉ざしてたはずだったのにどうして。
ความเดิมจากตอนที่แล้ว ชิโดได้ผนึกพลังของเซเรมาจนครบทุกคนแล้วได้แก่โทกะ โยชิโนะ โคโทริ คาวายะ ยุซุรุ มิคุ นัตสึมิ โอริกามิ เนีย มุคุโระ และคุรุมิ ถึงชิโดจะมีพลังของคุรุมิแค่เพียงเศษเสี้ยวเดียวก็ตาม แต่ก็ถือว่าพลังของคุรุมิถูกผนึกเอาไว้ในตัวของชิโดตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อชิโดถือครองพลังภูตครบสิบตน ไอซ์เลยเริ่มแผนการกำจัดชิโดเพื่อให้เซเรเกิดการพลิกผันทั้งหมด และแย่งชิงเซฟิล่าของจอมมารมาเป็นของตัวเอง แต่แผนการก็ล้มเหลวหลายครั้ง เป็นเพราะคุโรมิทำการย้อนเวลามาช่วยชิโดจากความตาย สองร้อยสี่ ครั้ง ทำให้นิเบลคอฆ่าชิโดไม่ได้สักที ไอซ์ที่รู้สาเหตุนั้นแล้วว่าทำไมฆ่าอิสึกะชิโดยังไม่ได้ เลยเริ่มแผนการถล่มเมืองเทนกู เปิดสงครามกับราตาทอสเพื่อกำจัดชิโดให้จงได้ และเมื่อวันต่อสู้มาถึง ดี อี เอ็ม กับราตาทอสก็เปิดฉากต่อสู้กันบนน่านฟ้า ด้านจำนวนของทาง ดี อี เอ็ม เหนือกว่า แต่ทางราตาทอสเน้นคุณภาพมากกว่าจำนวน เลยจัดการพวกวิซาร์ดกับแบนเนอร์สเนตหรือนิเบลคอไปได้หลายตัว จนกระทั่งเหตุการณ์ปัจจุบันได้มีมือทะลวงออกมาจากท้องของคุรุมิ แล้วแหวกร่างกายของเธอออกมา คุรุมิได้สิ้นใจตายลงไป แต่ก่อนตายเธอได้ใช้กระสุนที่ สิบเอ็ด ส่งร่างแยกไปยังอนาคต ซึ่งคนที่ออกมาจากร่างของคุรุมิที่ตายไปแล้วนั่นก็คือทาคามิยะมิโอะนั่นเอง เธอได้เซฟิล่าของซามคิเอลกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โคโทริที่เห็นทาคามิยะมิโอะออกมาจากร่างของคุรุมิก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอมีหน้าตาเหมือนกับเรเนะไม่มีผิด ทำให้เดาได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของมิโอะก็คือมุราซาเมะเรเนะนั่นเอง โคโทริได้สั่งให้มาเรียช็อตไฟฟ้าใส่เรเนะที่นั่งอยู่บนหน้าคอม แต่เธอก็ไม่เป็นอะไรเลย เรเนะเลยวาร์ปออกมาจากยานแฟลสซินัสลงไปหามิโอะที่อยู่บนพื้นโลก เพื่อทำการรวมร่าง ร่างแยกและร่างจริงได้กลับมารวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็ให้เกิดเป็นร่างเซเรที่ทรงพลังที่สุดขึ้นมา เธอมองไปทางชิโดอย่างคิดถึงมานานแสนนาน ชิโดที่ได้ความทรงจำของชินจิมาแล้วเลยเดินไปหามิโอะด้วยความคิดถึงที่อยากจะเจอมาตลอดเช่นกัน มิโอะดีใจที่แผนการของเธอในที่สุดก็สำเร็จ เธอเสียสละชีวิตผู้บริสุทธิ์มากมายเพื่อแผนการเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นเซเล และให้ชิโดผนึกพลังจนกลายเป็นอมตะ และมีชีวิตอยู่กับเธอ เท่านี้พวกเราก็จะไม่แยกจากกันอีกแล้ว เรามาอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะแต่ความคิดของชิโดก็เปลี่ยนไปและมองว่าวิธีการของมิโอะมันผิดนะแบบนี้มันไม่ถูกต้องทำไมต้องเสียสละชีวิตมากมายเพื่อชุบชีวิตชินจิขึ้นมาด้วยในเมื่อความเห็นของชิโดไม่ลงรอยกับมิโอะเลยจะทำการลบตัวตนของชิโดทิ้งไปจะได้เหลือเพียงตัวตนของชินจิที่เธอรักตลอดมามิโอะจะมองชิโดเป็นชินจิเลยเรียกชิโดว่าชินแต่ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่มิโอะมองเขาเป็นชิโดและเรียกชื่อชิโดไม่ใช่ชินอีกต่อไปแล้วเธอทำทุกอย่างมาถึงขนาดนี้แล้วจะไม่ยอมหยุดเพียงเท่านี้เด็ดขาดในตอนนั้นเองโทกะก็พุ่งเข้ามาโจมตีใส่มิโอะและช่วยชิโดเอาไว้ได้ทันเวลาตรงสนามรบตอนนี้มีเพียงแค่โทกะคาวายะกับยูซุรุเท่านั้นที่จะต่อสู้กับมิโอะได้เพื่อความปลอดภัยของชิโดในตอนนี้มิโอะเลยใช้ทูตสวรรค์ของเธอเคลื่อนย้ายชิโดไปที่หลุมหลบภัยอย่างน้อยชิโดก็จะไม่เข้ามาเกะกะทำให้ทั้งสามคนลุมโจมตีใส่มิโอะอย่างต่อเนื่องด้วยพลังทั้งหมดที่มีมิโอะไม่ได้ป้องกันอะไรเลยยืนรับ damage ของทั้งสามคนสบายๆไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อยโทกะเลยใช้ท่าไม้ตายซันดาฟอนหาเวนเฮเรฟส่วนพี่น้องยาไมก็ใช้ราฟาเอลเอ็นคานาสึยิงจากทางด้านหน้าและด้านหลังใส่มิโอะแต่ก็ยังไร้รอยขีดข่วนอยู่ดีมิโอะเลยเปิดฉากโจมตีบ้างโดยใช้ผ้าทอแสงของเธอแทงมาที่คาวายะกับยูซุรุและดึงเซฟิล่าของทั้งสองคนออกมาทำให้ทั้งสองคนตายคาที่ในทันทีมียานของกองทัพ ดี อี เอ็ม กับยานฝั่งราตาทอสโจมตีกันบนท้องฟ้ามิโอะก็ใช้ทูตสวรรค์ไอซอฟเออร์ยิงเป็นห่าฝนจนระเบิดยานทั้งฝั่ง ดี อี เอ็ม กับราตาทอสจนหายไปหมดท้องฟ้าช่างเป็นพลังที่น่ากลัวอะไรขนาดนี้โทกะในตอนนี้ไม่สามารถเอาชนะพลังที่น่ากลัวขนาดนี้ได้เลยตัดมาทางด้านชิโดที่ถูกส่งมาที่หลุมหลบภัยก็จะรีบไปช่วยโทกะแต่ครูพละก็ไม่ยอมให้ชิโดผ่านไปแต่ด้วยความช่วยเหลือของโทโนมาจิไอไมมิอิที่เห็นชิโดอยากจะไปช่วยโทกะเลยช่วยกันหยุดครูพละเอาไว้จนชิโดฝ่าออกไปได้แต่ประตูมันก็ไม่เปิดอยู่ดีชิโดเลยยอมเปิดเผยพลังที่แท้จริงต่อหน้านักเรียนทุกคนว่าตนเองนั้นเป็นผู้ใช้พลังของเซเลและใช้มิคาเอลเปิดประตูจนออกไปข้างนอกได้ชิโดใช้พลังพี่น้องยาไมก็สัมผัสอะไรบางอย่างได้ว่าเจ้าของพลังนี้ได้หายไปแล้วชิโดยิ่งเป็นห่วงเลยรีบไปยังสถานที่เกิดเหตุทันทีแต่ก็โดนดักเอาไว้ซึ่งคนที่มาอยู่ต่อหน้าชิโดตอนนี้ก็คือไอแซคเวสคอร์ดนั่นเองทำให้ทั้งคู่ต้องเปิดฉากต่อสู้กันนี่เป็นการต่อสู้เพื่อชำระแค้นและแย่งคนรักคนเดียวกันทางไอบีจอมานเบลเซบับและนิเบคอร์จำนวนไร้ขีดจำกัดส่วนชิโดสามารถใช้ทูตสวรรค์ได้แค่แปดอย่างเท่านั้นแต่ไม่ว่าจะใช้ความสามารถอะไรไอก็แก้ทางได้หมดเพราะรู้ความสามารถทั้งหมดของชิโดในเบลเซบับแล้วทำให้ชิโดเสียท่าให้กับไอซ์และกำลังจะโดนนิเบลคอฆ่าแต่นัสมิและมิคุก็ได้เข้ามาช่วยชิโดได้ทันเวลาทำให้ชิโดหาทางโต้กลับได้ด้วยพลังของซาดันฟอนฮาเวนเฮเลฟชิโดโจมตีคลื่นพลังมหาศาลเข้าใส่ไอซ์ไปเต็มๆแต่ไอซ์ก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ด้วยนิเบลคอจำนวนมากอยู่ดีทำให้ชิโดต้องใช้แผนสุดท้ายนั่นก็คือท่าไม้ตายในฉบับของชิโดที่แม้แต่ไอก็ยังไม่รู้นั่นก็คือท่าไม้ตายระเบิดแสงจรัสฟ้า เขายิงพลังคลื่นเต่าใส่ไอซ์และโดนเข้าไปเต็มๆจนไอซ์บาดเจ็บสาหัสชัยชนะตกเป็นของพวกชิโดแล้วตัดไปทางด้านมิโอะโยชิโนะมานะโอริกามิมุโคโระได้เข้ามาช่วยโทกะได้อย่างฉิวเฉียดและร่วมมือกันต่อสู้กับมิโอะทางมิโอะเลยต้องเอาจริงบ้างโดยการใช้ทูตสวรรค์ไอซอฟที่มีพลังความสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้โดยการกางอาณาเขตออกไปโดยรอบในอาณาเขตนี้พื้นดินจะเหมือนตารางหมากรุกเลยจะสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ตามใจชอบมุโคโระที่มีความสามารถปิดล็อกทูตสวรรค์ได้นั้นเลยใช้มิคาเอลแทงเข้าไปในหลุมมิติเพื่อจะทำการปิดล็อกทูตสวรรค์ของมิโอะแต่มิคาเอลก็พุ่งเข้ามาเสียบคอมุโคโระจนตายทางโอริกามิที่ใช้หอกดูดพลังวิญญาณของมิโอะมาก็พุ่งไปโจมตีใส่มิโอะแต่ก็โดนหอกแทงสวนกลับมาจนตายอยู่ดีส่วนมานะเนื่องจากมิโอะไม่อยากจะฆ่าเลยทำการวาร์ปมานะไปที่อื่นและก็กำจัดโยชิโนะเป็นรายต่อไปเธอใช้ทูตสวรรค์ไอซอฟเออร์ยิงลำแสงที่โดนเพียงครั้งเดียวชีวิตจะดับศูนย์ใส่โยชิโนะแต่เธอก็สร้างกำแพงน้ำแข็งขึ้นมาหลายๆชั้นจนป้องกันการโจมตีได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆมิโอะเลยทำการลบน้ำแข็งทิ้งจนพลังพุ่งเข้าไปหาโยชิโนะทำให้เธอตายคาที่ส่วนโทกะก็โดนผ้าทอแสงแทงทะลุท้องและตายเป็นคนต่อไปยานแฟลซินัสที่บินมาในอาณาเขตของมิโอะก็ยิงพลังอัดใส่มิโอะแต่ก็ไร้รอยขีดข่วนและโดนมิโอะยิงร่วงลงมาจนระเบิดทุกคนที่อยู่บนยานตายทั้งลำรวมถึงเนียที่อยู่บนยานด้วยโคโทริที่ยังรอดชีวิตอยู่ด้วยพลังของคาไมเอลก็โดนมิโอะใช้ผ้าทอแสงแทงทะลุเข้าไปในตัวจนตายตอนนี้มิโอะได้เซฟิล่ากลับคืนมาแปดอันแล้วตัดมาทางชิโดอาณาเขตของไอซอฟได้กางมาจนถึงจุดที่ชิโดอยู่และมีผ้าทอแสงพุ่งเข้ามาโจมตีใส่นัตสึมิและมิคุรวมถึงไอซ์ที่นอนปางตายด้วยทำให้ทั้งสามคนตายในทันทีและดึงเซฟิล่าทั้งสามคนกลับคืนมาไปหามิโอะจนได้พลังที่สมบูรณ์ชิโดสิ้นหวังและยอมรับชะตากรรมที่จะโดนมิโอะลบตัวตนแล้วเขานั่งคุกเข่าอย่างยอมแพ้ไม่เหลือทุกคนแล้วเขาก็ไม่รู้จะสู้ไปทำไมแต่ว่าปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นโทกะเป็นตัวตนที่พิเศษและเกิดขึ้นมาจากพลังวิญญาณดังนั้นเลยยังไม่ตายเหมือนคนอื่นเธอยังมีชีวิตอยู่ในตัวของมิโอะเทนกะได้บอกเรื่องนั้นให้โทกะได้รับรู้และช่วยให้น้องสาวของเธอได้ไปช่วยคนที่เธอรักอีกครั้งโทกะแย่งชิงพลังของผู้ทั้งสิบตนของมิโอะกลับคืนมาส่วนหนึ่งแล้วออกมาจากร่างของมิโอะเพื่อมาช่วยชิโดได้สำเร็จเธอพูดปลุกกำลังใจให้ชิโดว่าอย่ายอมแพ้จนชิโดสามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งหนึ่งโทกะได้เผชิญหน้ากับมิโอะตัวต่อตัวรอบนี้ไม่เหมือนรอบที่แล้วเพราะโทกะสามารถต่อสู้กับมิโอะได้อย่างสูสีเป็นผลจากการแย่งชิงพลังผู้ทั้งสิบตนที่อยู่ในตัวมิโอะมานั่นเองโทกะเรียกเก้าอี้บัลลังก์สีทองออกมาและฟันให้แตกออกเศษชิ้นส่วนได้ประกอบร่างเป็นชุดเกราะสีทองอร่ามและฟันใส่มิโอะจนเลือดสาดโทกะสามารถไล่ต้อนมิโอะได้แล้วมิโอะไม่คิดว่าโทกะจะไล่ต้อนตัวเองได้ขนาดนี้จนต้องงัดไพ่ตายสุดท้ายออกมา ใช้ทูตสวรรค์ไอลบตัวตนของโทกะจนหายไปจากโลกและไม่มีวันฟื้นคืนกลับมาได้อีกแต่ชิโดก็ยังไม่หมดหวังถึงทุกคนจะตายไปแล้วแต่ชิโดก็จะสู้ตายเขาใช้ทูตสวรรค์ทั้งหมดของตัวเองที่สามารถใช้ได้โจมตีใส่มิโอะครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ทำอะไรมิโอะไม่ได้เลยมิโอะเลยใช้พลังล็อกตัวชิโดเอาไว้และจะทำการลบตัวตนของชิโดแต่ทว่าก็มีกระสุนยิงใส่มิโอะคนที่มาช่วยชิโดก็คือร่างแยกของคุรุมิที่ข้ามเวลามายังอนาคตอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านั่นเองเธอเข้าไปต่อสู้กับมิโอะโดยแกล้งถ่วงเวลาให้ชิโดใช้กระสุนที่หกตอนแรกชิโดก็ยังไม่รู้ว่าคุรุมิพยายามจะสื่ออะไรกันแน่จนกระทั่งร่างแยกของคุรุมิโดนมิโอะฆ่าตายชิโดก็นึกขึ้นมาได้ว่าในตัวของเขามีพลังของกระสุนที่หกที่คุรุมิใช้ช่วยตนอยู่มิโอะที่กำลังสบายใจเพราะว่าตัวเกะกะหายไปหมดแล้วและการกระทำของคุรุมินั้นช่างไร้ค่าจริงๆแต่ชิโดก็เถียงขึ้นมาว่ามันไม่ได้ไร้ค่าหรอกนะการกระทำของแต่ละคนเป็นสิ่งจำเป็นที่นำพาชิโดมาถึงถึงจุดนี้ และใช้ซับเคเอลออกมาเป็นครั้งแรกต่อหน้ามิโอะเขาได้ใช้กระสุนที่หกยิงใส่หัวตัวเองมิโอะจะพุ่งเข้าไปห้ามแต่ก็ไม่ทันซะแล้วตัวชิโดได้ถูกส่งมายังช่วงเวลาหนึ่งวันก่อนการต่อสู้ตอนนี้เป็นช่วงเวลาค่ำและดึกมากแล้วชิโดที่ย้อนเวลามาได้สำเร็จก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากกลัวตัวตนของมิโอะแต่เขาก็ได้เจอกับโทกะน้ำตาเขาไหลรินและวิ่งไปกอดโทกะเอาไว้แน่นโทกะที่แปลกใจว่าชิโดเป็นอะไรกันแน่ชิโดเลยตอบไปว่าเขาฝันร้ายเขาฝันว่าทุกคนที่ร่วมต่อสู้กับ ดี เอ็ม ตายกันหมดเลยจนเหลือเขาอยู่เพียงคนเดียวเลยทำให้ชิโดหวาดกลัวมากโทกะเลยถามชิโดไปว่าแล้วในความฝันเธอได้ต่อสู้เพื่อชิโดจนสุดชีวิตไหมชิโดตอบว่าอืมเธอพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่เลยโทกะเลยยิ้มอย่างสบายใจและบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอจะปกป้องชิโดเองนะชิโดเลยได้กำลังใจจากโทกะเลยลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากส่งโทกะเข้านอนชิโดเลยไปหาเรเนะถ้าใช้วิธีการต่อกรคงไม่มีทางชนะอยู่แล้วดังนั้นก็ต้องใช้วิธีที่ชิโดเคยทำมาตลอดจนถึงตอนนี้ใช้ความรักเข้าพูดคุยเมื่อเขาเจอเรเนะเขาก็ได้ชวนเรเนะออกเดททางเรเนะก็ตอบตกลงเช่นกันหลังจากคุยกับเรเนะเสร็จชิโดก็ได้เข้าไปแอบคุยกับมาเรียในห้องน้ำซึ่งคิดว่าไม่น่ามีเครื่องดักฟังและบอกความจริงให้กับมาเรียได้รับรู้เพียงคนเดียวชิโดบอกว่าตนเองย้อนเวลามาจากอนาคตด้วยซับคีเอลและทุกคนก็ตายไปหมดแล้วด้วยตัวจริงของทาคามิยะมิโอะก็คือมุราซาเมะเรเนะเขาอยากจะเริ่มแผนการพิชิตใจมิโอะโดยไม่ใช้กำลังเข้าต่อกรแต่ว่ามาเรียบอกว่ายังไงก็ต้องบอกเรื่องนี้ให้กับโคโทริได้รับรู้ ถ้าเกิดเคลื่อนไหวโดยพลการกำลังสนับสนุนก็จะน้อยชิโดเลยจำใจต้องเล่าความจริงให้กับโคโทริได้ฟังแต่พวกเซเลที่แอบฟังด้วยอุปกรณ์ดักฟังของโอริกามิก็รู้เรื่องทั้งหมดแล้วด้วยเลยอาสาจะช่วยชิโดพิชิตใจมิโอะอีกแรงหนึ่งก่อนจะถึงตอนเช้าชิโดได้ลงไปหาคุโรมิและเล่าความจริงแบบเดียวกันกับที่เล่าให้กับโคโทริฟังตอนนี้คุโรมิมีร่างแยกของมิโอะอยู่ในร่างยังไงตัวเธออาจจะตายก็ได้ คุรุมิที่รับรู้เรื่องนั้นจากชิโดแล้วก็เตรียมแผนการรับมือเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นชิโดก็ได้เดินทางไปเดทกับเรเนะตามที่ชวนกันเอาไว้เมื่อคืนสถานที่ที่พวกชิโดไปก็คือโรงอาบน้ำออนเซ็นซึ่งเป็นบ่อรวมชิโดที่เห็นหน้าอกของเรเนะก็รู้สึกใจเต้นแต่ก็ต้องทำใจดีสู้เสือหาเรื่องคุยกับเรเนะชิโดคุยเรื่องพ่อแม่ที่แท้จริงของตัวเองกับเรเนะถึงจะจำหน้าพวกเขาไม่ได้แต่ตอนนี้ชิโดก็มีความสุขที่ได้เกิดขึ้นมาเรเนะได้เข้ามากอดชิโดด้วยความรู้สึกของคนเป็นแม่ชิโดน้ำตาซึมเล็กน้อยขณะเข้าไปกอดเรเนะเช่นกันหลังจากแช่บ่อน้ำร้อนผ่อนคลายกันเสร็จแล้วชิโดเลยพาเรเนะไปยังสถานที่ต่อไปนั่นก็คือทะเลที่เคยไปเดทกับชินจิเมื่อสามสิบปีก่อนนั่นเองทั้งสองคนได้เดินชมทะเลที่มีทิวทัศน์สวยงามจากนั้นก็มานั่งพักกันเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรเนะที่ไม่ได้นอนมาสามสิบปีก็เผลอหลับไปขณะซบไหล่ของชิโดสาเหตุที่เธอไม่ยอมนอนเลยนั้นเป็นเพราะว่าเธอฝันร้ายเกี่ยวกับการตายของชินจิเลยไม่สามารถนอนได้นั่นเองเธอนอนหลับไปเพียงห้านาทีเธอก็ลืมตาตื่นขึ้นมาชิโดที่เห็นว่าค่าความรักคงที่แล้วเลยทำการจูบกับเรเนะแต่ทว่าก็ไม่สามารถผนึกพลังของเธอได้แต่ความทรงจำทั้งหมดของชิโดกลับถ่ายทอดมาทางทางผ่านของมิโอะแทนทำให้เธอรู้แล้วว่าชิโดมาจากอนาคตเลยจะเริ่มแผนการกำจัดภูตทันทีตัดไปทางด้าน ดี อี เอ็ม ไอที่รู้เรื่องราวของชิโดทั้งหมดผ่านเบเซบับก็เลยจะเริ่มทำสงครามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแถมรู้แล้วว่ามิโอะตัวจริงเป็นใครเลยจะยกกองทัพทั้งหมดไปถล่มเมืองเทนกูก่อนเวลาที่กำหนดทางด้านมิโอะนั้นที่กำลังจะเริ่มแผนการกำจัดเซเรก็ถูกคุรุมิเข้ามาขัดขวางและมิโอะอีกคนหนึ่งก็ทะลุร่างของคุรุมิออกมาทำให้เธอตายอีกครั้งเหมือนกับโรคนั้นมิโอะทั้งสองคนทำการรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จและเห็นเรือเหาะของ ดี อี เอ็ม จำนวนมากมิโอะเลยต้องไปกำจัดพวกนั้นก่อนโดยการใช้ทูตสวรรค์ไอซอฟเออร์ขณะเดียวกันไอที่เห็นพวกภูตกำลังจะไปหยุดมิโอะก็เล่นแผนการเหลี่ยมส่งพวกแบนเนอร์สเนตไปฆ่าพวกเพื่อนๆของเหล่าเซเลไม่ว่าจะเป็นโทโนมาจิอาจารย์ธรรมจังเพื่อนของพี่น้องยาไมเพื่อนนักเขียนของเนียหรือเพื่อนของนัสมิกับโยชิโนะมีเวลาจำกัดด้วยว่าจะไปช่วยเพื่อนหรือเข้ามาจัดการกองทัพของ ดี อี เอ็ม พวกเซเลเลยใช้รูหนอนของมิคาเอลเข้าไปช่วยทุกคนได้ทันเวลาพอดีส่วนทางเอเลนกับอาร์ทิมิเซียที่ตัดกำลังรบได้แล้วก็เลยพุ่งเข้ามาโจมตีคนที่เหลือแต่โคโทริมานะชิโดสามพี่น้องเลยร่วมมือกันต่อสู้กับอันทิมิเซียเอเลนและไอซ์สามต่อสามแต่พวกชิโดก็โดนไล่ต้อนเพราะว่าเสียเปรียบด้านจำนวนเพราะว่าฝั่งนั้นมีดิเมคอด้วยระหว่างที่พวกชิโดกำลังจะแพ้คุรุมิก็เข้ามาทะลงอกไอซ์จากด้านหลังและดึงครีฟ้าเบเซบับออกมาคุรุมิตอนนี้เป็นร่างจริงที่ทำการแบ่งเซฟิล่าเอาไว้เป็นสองชิ้นเพื่อย้ายไปอยู่ในร่างแยกทำให้ร่างจริงไม่ตายนั่นเองส่วนเซฟิล่าอีกครึ่งหนึ่งมิโอะก็ได้ไป ซึ่งเป็นไพ่ตายสุดท้ายของซาฟเคเอลที่เอาไว้ปกป้องผู้ใช้จากความตายนั่นเอง ครีฟ้าที่อยู่ในมือของคุรุมิก็เปลี่ยนสีเป็นสีดั้งเดิมของมัน และยัดใส่ร่างกายของตัวเองจนเกิดเป็นร่างใหม่ อภรจิตของซาฟเคเอลกับลาเซเอลรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เอเลนเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วเลยพาไอซ์หนีไปตั้งหลักก่อน พวกผู้ที่กลับมาพอดีก็เลยเตรียมตั้งรับกัน มิโอะที่เพิ่งถล่มยานของ ดี อี เอ็ม เสร็จก็เลยเปิดศึกการต่อสู้รอบสองกับเหล่าเซเล ตอนนี้มีภูตอยู่กันครบทุกตนยกเว้นเนียที่สู้ไม่ได้ ทุกคนได้เข้าไปต่อสู้กับมิโอะแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลย มิโอะเรียกทูตสวรรค์ไอซอฟเออร์ออกมา และโจมตีใส่ภูต ทุกคนทำได้แค่หลบลำแสงหรือป้องกันเท่านั้น ดอกไม้ที่มีมายุริอยู่ในใจกลางดอกไม้ก็ยังสาดลำแสงลงมาไม่หยุด คุรุมิเลยเข้าไปหาชิโดและจูบกับเขาเพื่อให้ชิโดผนึกพลังจนครบสิบตน ชิโดที่ได้พลังมาครบแล้วเลยก้มไปจูบกับคุรุมิอีกรอบ จากนั้นจึงพุ่งไปหามิโอะ เขาบินผ่านดอกไม้ของมิโอะที่มีมายุริอยู่ในใจกลางดอกไม้ มายุริบอกว่าฝากมิโอะด้วยนะ ชิโดเลยตอบไปว่า อ่าวางใจได้เลย และเข้าไปถึงตัวมิโอะจนได้ จากนั้นทั้งสองคนก็จูบกัน และเกิดพลังวิญญาณระเบิดขึ้นมาห่อหุ้มร่างทั้งสองคนเอาไว้ จนเกิดเป็นรูปร่างของลูกแก้ว ซึ่งรูปทรงมันก็เหมือนกับลูกแก้วของมายุรินั่นเองทางไอที่วางแผนเอาไว้ให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว เลยสั่งให้เกเทียเริ่มใช้ดินระเบิดพลังวิญญาณ โดยใช้พลังวิญญาณของมิโอะที่อยู่รอบๆยาน แทนพลังมานา และเริ่มทำพิธีอาคมภูตขึ้นมาอีกครั้ง ยานเกเทียได้ยิงพลังลงมา และไอก็ได้อาบพลังนั้นจนได้พลังของจอมมารพระเจ้าของมิโอะมาครอบครอง ไอได้แบ่งพลังให้กับอันเทมิเซียและเอเลนทำให้ทั้งสองคนมีพลังของภูตและเข้าไปต่อกรกับพวกเซเร พวกโทกะตอนนี้ทำได้แค่ถ่วงเวลาจนกว่าชิโดกับมิโอะจะออกมาได้ ณ ภายในโลกกลมๆ ที่นี่คือโลกที่ถูกสร้างขึ้นโดยพลังทูตสวรรค์ไอซอฟของชิโดกับมิโอะจึงเกิดเป็นโลกนี้ขึ้นมา ซึ่งสถานที่ก็คือทะเลสาบที่เคยไปเดทกันเมื่อ สามสิบ ปีก่อนนั่นเอง พลังวิญญาณของทั้งสองคนได้สร้างชินจิกับมิโอะเมื่อ สามสิบ ปีก่อนออกมาด้วย ทำให้เกิดการเดทคู่กัน ชินจิคู่กับมิโอะ ชิโดคู่กับเรเนะแข่งเล่นเกมกันหลายอย่าง แต่ที่โดดเด่นที่สุดคงจะเป็นการแข่งทำอาหารของชินจิกับชิโด และเมื่อเรเนะกับมิโอะได้ทานก็ยกป้ายให้คะแนนกับชิโดกันหมดเลย อาหารทั้งสองคนอร่อยเท่ากันก็จริง แต่ทางชิโดมีประสบการณ์ทำอาหารให้สาวๆเยอะกว่า เลยเลือกวัตถุดิบได้ดีกว่า หลังจากการแข่งจบลง ชินจิขอร้องให้ชิโดช่วยดูแลมิโอะและพามิโอะไปชมโลกที่ยังไม่เคยเห็นแทนเขาทีได้ไหม เพราะตัวเขานั้นตายไปก่อนเลยไม่มีโอกาสได้พาไป เลยอยากจะฝากชิโดดูแลมิโอะในส่วนที่เขาไม่สามารถทำได้ ชิโดเองก็รับปากชินจิก็ได้หายไปส่วนมิโอะก็รวมร่างกับเรเนะตอนนี้ชิโดกับมิโอะปรับความเข้าใจกันได้แล้วและออกมาจากลูกแก้วได้สำเร็จมิโอะได้แบ่งพลังให้กับเหล่าเซเลจนใช้พลังเต็มที่ได้รวมถึงเนียที่มีพลังน้อยนิดก็สามารถกลับมาใช้อภรจิตเต็มรูปแบบได้แถมยังใช้ลาเซเอลสร้างมาเรียจำนวนมากออกมาช่วยสนับสนุนพวกชิโดได้อีกด้วยไอได้ใช้จอมมารแอทฮีเอลยิงดอกไม้ปีศาจเป็นห่าฝนใส่แต่มาเรียก็ใช้ร่างแยกมารับการโจมตีเอาไว้ทางมิโอะก็ใช้ทูตสวรรค์ไอซอฟใช้ต้นไม้กลางอาณาเขตไปเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงไอก็ใช้จอมมารเบเลออนเรียกต้นไม้ปีศาจออกมาเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงเหมือนกันโดยกิ่งไม้ทั้งสองได้ชนกันจนเกิดเป็นกรงนกขนาดใหญ่ชิโดเลยใช้จังหวะนี้พุ่งไปหาไอโดยรวบรวมพลังภูตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซาดันฟอน ซัตคีเอล ซาบคีเอล คามาเอล ราฟาเอล กราบรีเอล ฮาดิเอล เมตาตอน ลาเซเอล มิคาเอล พลังทั้งสิบได้รวมในที่หมัดและใช้พลังหมัดเซเลต่อยเข้าใส่ไอซ์เต็มแรงจนท้องฟ้าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแต่ไอซ์ก็แค่กระอักเลือดออกมาเท่านั้นไอซ์ตอนนี้อยู่ในสภาพบาดเจ็บหนักมากการใช้พลังจอมมารในสภาพนี้เท่ากับว่าตัวเองจะตายไปด้วยเขาเลยคิดจะทำลายล้างโลกไปพร้อมกับชิโดซะเลยเขาเรียกใช้จอมมารคีบีทีเอลออกมาแล้วยิงพลังใส่ชิโดเต็มๆมิโอะเลยวาร์ปชิโดออกมาและส่งเขาเข้าไปในลูกแก้วกลมๆอีกครั้งรวมถึงเซเลทุกตนด้วยส่วนมิโอะได้ใช้ทูตสวรรค์ไอซ์ยิงพลังปะทะกับคีบีทีเอลของไอซ์ระหว่างนั้นไอซ์ก็เหมือนจะพูดบอกรักมิโอะส่วนมิโอะก็บอกว่านายอ่ะไม่ใช่สเปคฉันหรอกนะทำให้ไอซ์อกหักพลังทั้งสองที่ปะทะกันก็หักล้างโดนทั้งคู่มิโอะเลือกที่จะช่วยชิโดเพราะว่าตนนั้นตั้งใจจะตายไปหาชินจิอยู่แล้วระหว่างที่เธอตายเธอก็ได้เห็นชินจิมารับเธอในโลกหลังความตายเธอยิ้มอย่างมีความสุขจะไม่ยอมให้ห่างกันอีกแล้วจะไม่ยอมแยกจากกันอีกแล้วพวกเรามาอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะร่างของมิโอสลายหายไปส่วนไอซ์ก่อนตายได้บอกลาเอเลนเอเลออดกับคาเรนเป็นครั้งสุดท้ายดูเหมือนเขาจะสามารถพูดแบบคนปกติได้เป็นครั้งแรกตลอดมาเขาจะดูเหมือนผีเข้าเป็นโรคจิตต่างๆนานาที่อาจจะเป็นนิสัยจริงๆของเขาก็เป็นได้เขาจากไปด้วยรอยยิ้มตัดมาที่โลกข้างเคียงในมิติไอซอฟภายในลูกแก้วทุกคนได้ลืมตาตื่นที่ทะเลสาบเป็นที่ที่ชิโดเคยมาเดทกับมิโอะเมื่อสามสิบปีก่อนนั่นเองโคทริที่ถามหาว่ามิโอะไปไหนแล้วชิโดเลยบอกไปว่าดูเหมือนฉันจะอกหักแล้วล่ะยายนั่นเลือกชินจิมากกว่าฉันน่ะทันใดนั้นเองก็มีตุ๊กตาที่ชินจิเคยซื้อให้กับมิโอะเมื่อสามสิบปีก่อนลอยลงมาหาชิโดชิโดรับกอดตุ๊กตาตัวนั้นเอาไว้แน่นและร้องไห้ออกมาในขณะเดียวกันก็มีเซฟิล่าของมิโอะลอยลงมาด้วยเหมือนกันแต่โทกะก็เดินเข้ามาหยิบเซฟิล่าของมิโอะไปและพูดว่าฉันขอรับเจ้าสิ่งนี้ไปแล้วนะ จบ part สามก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ part สามมิโอะ True Ending เรื่องราวของมิโอะทุกคนชอบกันบ้างหรือเปล่าสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องราวที่จบดีในแบบของมิโอะเลยถ้าผมไม่ได้เจอมิโอะผมคงไม่ได้นางเป็น waifu และมาติดเรื่อง DateALive อย่างแน่นอนสำหรับบทของมิโอะได้จบลงไปแล้วต่อไปจะเข้าสู่บทสุดท้ายโทกะ Good Ending ถ้าอยากจะดูตอนต่อไปเร็วๆก็กดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม